กล่าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พระเที่ยงกาเดินทางมาทางอำเภอกันทะลักครับผมก็เลยแวะมาหาปู ทางบ้านหนองให้ตากครับผม หนองให้ตากเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าปูว่าปูใหญ่ลงมาบอก มาบอกให้แม่บัวนำว่าเป็นหยังฮื้อโชคดวงฮื้อบ่ค่อยเขาว่าซั่นน่ะเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อเพิ่นให้แม่บัวนั้นแต่งผลไม้เก้าอย่างก็จุดธูปอยู่กลางแจ้งครับผมเพื่อว่าให้วิญญาณสัมภเวสีที่อยู่นอกบ้านหลายๆตัวเป็นร้อยตัวนั้นเพิ่นได้อยากได้กินเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งมื้อนี้พระเที่ยงเดินทางมา ยิน ปูว่ามีปูใหญ่เพิ่นลงมาบอกครับผม ปูใหญ่ลงมาบอกเลขอีกตัวหนึ่งครับผมมีอีกตัวหนึ่งแค่ชุดเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปฟังเบิ่งน้ำกันครับว่าปูเพิ่นจะให้เป็นชุดใดครับผมเป็นตัวใดเราก็ต้องไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะว่าเป็นตัวใดเป็นที่ตัวที่ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือบ่ครับผมไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
ตัวลางนี่คือตัววัดหน่อยลาง
กราบนมัสการครับปู
อ่า
กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
อันบอกให้ฟังในปูใหญ่เพิ่นมาเพิ่นว่าจังไดก็ให้แม่
มามือแรกมามือแรกมือโทรไปหาโยมแม่
ครับ ครับ
เพิ่นว่าอัน สามหกสามเก้าครูมันก็ลงมาแล้วว่าเจ็ดเจ็ดคือบ่เอาครูมันลงมานำครูตัวใดก็สามหนึ่งมันได้ครูมันเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
ให้มันลงมานำแหน่เพิ่นว่า ให้เป็นครูเป็นครูไปแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ว่าขึ้นก่อนเพิ่นลงมาบัด
ครับ
เน้นไปเลยนี่ เก้าสามหก เก้าสามเจ็ดเน้นเน้นไปเลย
ให้เน้น เพิ่นเพิ่นที่เพิ่นบอกแม่บัวน่ะเพิ่นบอกหมายความว่าจังไดปู่ผมบ่ค่อยเข้าใจ
อันบอกโยมมื้อนั้นบอก เพิ่นว่า เก้ากับหกก็เอาลงมาเบิดแล้วเพิ่นว่า สามหกสามเก้าลงมาแล้ว แต่ว่าสามไอ้สามเจ็ดสามคู่สามเจ็ดนั่นมันคู่กับหยังเพิ่นว่า สามหนึ่งคือบ่ลงมานำเพิ่นว่าเอามากันไว้เพิ่นว่า อันเพิ่นก็บอกว่า ให้โยมพ่อโยมโยมแม่เปิดรับเปิดโชคเปิดหยังแน่เพิ่นว่าอืมจุดธูป สามสิบหกดอกกลางแจ้ง พร้อมกับอันผลไม้เก่าอย่างให้วิญญาณสัมภเวสีเขาถอยออกแน่เพิ่นว่า เงินสิเขารักแสนรักเงินสิเขารักแสนรักมือมันก็เขาบ่ได้เพิ่นว่า ตั้งแต่ปู่ก็นากันนี่แค่อันลูกน้องมันก็มีแค่เก้าคนสิบคนเขาเขามีเป็นร้อยเพิ่นว่าญาติเขาญาติเขาญาติเขาบ่ไหวหรอกเพิ่นว่า
เขาถ่าอยากถ่ากินบอกครับ
ภาษาญาติอยู่หั่นละเออสัมภเวสีญาติ
โอ้เขาถ่าถ่าญาติเอา
เขาภาษาญาติเอา เออวิญญาณสัมภเวสีอยู่หั่นละ
เป็นได้ร้อยบอกครับอยู่ข้างนอกบ้าน
เป็นร้อยอืมวิญญาณสัมภเวสีนั่นเป็นร้อยแล้วว่าแต่พอปู่กับย่ามีบริวารแค่สิบเก้าคนสิบคนแล้วว่า คนเก่าคนสิบคนกับคนเป็นร้อยมันคิดว่าจะได้หน่อยหลายแล้วว่า
อืม
ทั้งสี่สิเป็นหมื่นเป็นแสนนะมันได้ดอกพันสองพันแล้วว่ามันเหลือห้าร้อยว่าญาติเขาได้คนว่า
อืม อ๋อ โอ้แมนแมนแมนความปูว่า
อืม เพิ่นได้บอกว่าบอกให้โยมพ่อผมแต่งไว้แน่ว่าเปิดโชคเปิดลาภแน่ว่าผลไม้เก่าอย่างจุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้งเพิ่นว่าเท่านั้นละ
ก็บ่ได้บอกหยังเนาะปูเนาะ
บ่ได้บอกหยังเพราะเพิ่นอยู่หั่นละ
เพราะว่าแค่จุดธูปเขาก็ฮู้จักแล้วก็ได้แบ่งให้เขาเจ้าแล้วเนาะ
ฮู้แล้ว ให้เขาแล้วผลไม้เก่าอย่างเก่าสู่ใหม่เบิดแล้วก็
อื ม
ให้คนอื่นมาย่อออกนี้เด้อว่าซั่นเดี๋ยวเขาในบ้านซั่น
ครับผม
วันนี้ไปใส่กระไปว่าซั่นออกจากบ้านให้แน่ซั่น
ครับมันเป็นชุดใหม่ครับท่านผู้ชมเป็นชุดใหม่และชุดเก่าคือปู
ชุดเก่านั่นล่ะ แต่ว่าปูใหญ่เพิ่นมาเน้นให้บัดอืม นี่ชุดเก่านั่นล่ะ ที่ก็สามหกสามเจ็ดสามเก้าแม่นบ่
อ๋อ
บัดนี้ปูใหญ่เพิ่นมาเน้นเองบัดนี้อืม
เน้นสามตัว
เน้นสามตัวไปเลยเก้า
ให้
เก้าสามหก อืม
เพิ่นให้เน้นเก้าสามหกเลยบอกครับปู
เก้าสามหกเก้าสามเจ็ด
เก้าสามหกเก้าสามเจ็ด
แม่น
แต่ว่าตัวกันมันจะเป็นเก้าสามหนึ่งกับเก้าสามเก้านะครับเนาะ
นี่ละตัวกันมันอืม
มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ปูว่า
นี่ละปูใหญ่คนจัดเองนะอืม
ปูใหญ่เพิ่นมาบอก ใส่ก็ตัวเก่ามันก็ปูให้ผมเบิ่งเนี่ยตัวเก่าตัวสองตัวนี่ไหม
นี่ นี่นี่สองตัว
อ๋อตัวสองตัวหันหันหันมาทางผีผมเนี่ยปู
สามหกสามเจ็ดสามเก้า
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวปัจจุบันเดี๋ยวบ่ได้เบิ่งเบิ่งชุดเก่าเพราะว่า บางท่านอาจจะเขาก็เบิ่งคลิปนี้ก็มีก็เป็นไปได้ครับกะให้เบิ่งก่อนครับเป็นชุดของวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าสองงวดซ้อนล่ะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเก้าหรือว่าศูนย์เก้าเข้ามาตรงเป๊ะเป๊ะ คันว่าตรงก็สิว่าตัวกันเนาะมันก็เป็นตัวกลับแต่ว่าก็ถือว่าตรงล่ะครับท่านผู้ชมกะหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นเล่นเนาะส่วนมากเพิ่นจะเอาไปเสี่ยงโชคกะถ้าซื้อเก้าศูนย์ก็ต้องซื้อศูนย์เก้าน้ำซื้อเก้าหนึ่งก็ต้องซื้อหนึ่งเก้าน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปแล้วก็ต้องกลับลงล่างแล้วก็ต้องขึ้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มันมางวดนี้ปู่บอกว่าให้วิ่งวิ่งสามครับผม
วิ่งสามบน
วิ่งสามบน
นี่
จับคู่ให้ก็คือสองตัวก็คือสามหกสามเจ็ดสามเก้าแต่ปู่ว่าให้เน้นสามเก้า ครับผมสามถ้าสองตัวนี้สามเก้าล่างนี่ให้วิ่งห้า ห้าสิบ ชั่วเพิ่นว่า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นี่มาชั่ว
กันหา
กันหาสามกับหาเก้า
บอกกันหาแปดหา
โอ้กันหาแปดบ่ปูผมก็
หาแปดหาเก้าอืม
โอ้ ตัวบอกใหญ่นี่ผมก็เนี่ยพอเห็นเนาะโอ้ย
กันหาแปดก็หาเก้า
ผมเนี่ยเห็นเป็นหาสามแม่ห่วยเป็นอย่างสีเนาะวันนี้เนาะ <laughs> เอา ล่างนี่ให้วิ่งหา เน้นให้เป็นหาศูนย์ครับผมตัวร่องมันก็หาแปดกับหาเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวร่องก็หาแปดหาเก้า นี่คือเป็นเป็นชุดของงวดวันที่สิบหกครับผมที่พระเที่ยงมาเอาตั้งแต่คลิปแรกเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวพอเที่ยงจะมาย้ำให้อีกว่าปูเพิ่นให้เน้นตัวใดเนาะครับผม ซึ่งสามตัวแต่ว่าเลขสองตัวนี้ยังคือเก่าเป็นบ่ปู
ยังคือเก่าเบิดอยากได้ยังคือเก่า
<coughs> ยังคือเก่าเนาะครับเนาะ
แต่เลขบนเพิ่นให้เน้นตัวนี้แบบผู้ใหญ่บัด
โอ้เลขสามตัวนี้ให้เน้นเป็น
เก้าสามหกเก้าสามเจ็ด
เก้าสามหกเก้าสามเจ็ดครับผม
ตัวเน้น
ตัวเน้นนะครับผมถ้าสามตัว ถ้าตัวกันมันก็จะมีเก้าสามหนึ่งกับเก้าสามเก้าครับผม
สามเก้า ตัวกัน
นี่
ตัวนี้คือว่าปู่ใหญ่เพิ่นลงมาเองเพิ่น
ซึ่งงวดนี้ก็ ดับ
ดับแปด
ดับแปดครับผมท่านผู้ชม
ดับแปดบนเด้อ
ดับแปดอย่างที่พระเที่ยงในลงคลิปลงไปแล้วนะครับเนาะดับแปดบน ล่างนี่อาจจะสามารถมาจับคู่กับตัวอื่นได้แต่ว่า
แม่นแปดมาได้
บนนี่จังไดแมนลักลอยกับบ่บ่มีครับผมปูบอกว่า
อืมจะเอาแปดจะเอาแปดมาเล่นเด้องวดนี้บนน่ะ อืม
ก็มีหลายคนอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมพระเที่ยงไปติดตามมาก็บอกว่าบ่ดับแปดคือกันก็ปูว่า
แปดร้อยเปอร์เซ็นต์แปดบนบ่มีอืม อืม อืม
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อย่าติดแปดกันแล้วกัน
ว่าปูใหญ่เพิ่นมาบอกเองครับบอกว่าเก้าสามหกเด้อ
เก้าสามหก
เก้าสามหกเก้าสามเจ็ดตัวนี้ละแน่นอนมากครับ
แน่นอนเน้นเลย
สามตัวชัวร์ๆแต่ว่าเก่าคูณไปน้ำแน่กันไว้มันอันเล็กๆน้อยๆเนาะเก้าสามหนึ่งกับเก้าสามเก้าครับผม
เน้นเน้นเน้นไปเลย ตัวกันมันตัวนั้น
นี่ตัวกันมัน
เพนเน้นตัวนี้เพนเน้น
ครับเพื่อนให้เน้นเป็นเก้าสามหกเก้าสามเจ็ดกันก็คือเก้าสามหนึ่งเก้าสามเก้า
ตัวกันตัวนั้นเดี๋ยวเวลานี้คือเก่าบดละลาง
นี่ครับ
อ่า
จะเป็นสามตัวบน เอาให้เบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับผม
สามตัวบนตรงๆนี่ว่า
สองตัวเนาะครับเนาะให้เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง เอาออกจากกันเบิ่งก็นะมันสิตาลายย่านตาลายคือพอเที่ยง <laughs> พอเที่ยงตาลายเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
อย่าหาหลีกไว้ตาไล่แล้ว
<coughs> วิ่งถ้าวิ่งบนปูให้วิ่งสามด้วยครับท่านผู้ชมจับคู่ให้ก็คือสามหกสามเจ็ดสามเก้าแต่ปูบอกว่าถ้าจะเน้นให้เน้นเป็นสามเก้า เลขสามตัวบนให้เน้น
สามบนสาม
ให้เน้นสามเก้าครับผม
เก้าเก้าสามหกเก้าสามเจ็ด
แต่ว่าลาง ลางนี่ปูให้วิ่งหา ตัวเน้นตัวนักอีหลีให้วิ่งให้ให้เด่นหาศูนย์ครับผม
ห้าศูนย์
ตัวร่องมันก็คือหาแปดกับหาเก้า
กันหาแปดหา
เห็นบ่ครับหาแปดหาเก้ามันอยู่อยู่ตัวน้อยๆอย่างสินะครับท่านผู้ชมนี่หาแปดหาเก้า ตัวร่องตัวกันบอกง่ายๆซะครับผมเนาะก็กันไว้นํ แต่ว่าเลขดับนั่นก็คือเลขแปดครับผม
ดับแปดบนเด้อ
<coughs> ขออนุญาตเด้อครับท่านผู้ชมบนนี่อย่าเอาไปใส่ด้วยครับสามตัวเก่าจะใส่ลักลอยก็บ่ได้
ดับแปดมาเรียน ดับแปดบนเด้อ บ่ได้เพราะรัก
เนาะปูเนาะ
แม่นรักร้อยรักทิพย์รักหน่วยบ่ต้องเอามาเลยแปดื
อ มจังได้ก็บ่มาแม่นบ่ปู
บ่มาเจ๊ก็บ่มา
อืม
ยังมาก็มาลางมาลางได้
ดับแปดบนครับผมลางสามารถมาได้ ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงก็จะขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงจะลง หมายเลข โทรศัพท์ของปูไว้ให้ครับผมเพราะว่าปูเพิ่นกำลังจะ มีบ่แม่นว่ากำลังกำลังจะเฮ็ดครับแต่ว่าความคิดคิดขึ้นแล้วครับว่าจะรื้อกุฏิใหม่ออกเราจะสร้างเป็นกุฏิปูนครับผมก็มี ชาวบ้านที่เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่สองงวดซ้อนมาเพิ่นก็ซื้ออิฐซื้ออันนี้มาเริ่มถวายแล้วครับผมพอเที่ยงก็ขอกราบเชิญชวนเด้อครับน้ำใจของคนไทยเนาะอาจจะถูกหรือว่าถูกก็บ่ว่ากันครับผมเฮาเป็นคนไทยก็นับถือศาสนาพุทธเนาะครับเนาะก็สร้างวัดสร้างว่าซอยครูบาอาจารย์ซอยปู่เพิ่นนี่แหละครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพิ่นพระเพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็ต้องต้องเฮ็ดต้องสร้างไว้ให้คนรุ่นหลังไว้ให้พระองค์ทั้งหลังเพิ่นมาอยู่อาศัยมาจำพรรษาอยู่วัดนะครับท่านผู้ชมเพิ่นจะม้างกุฏิออกจากกุฏิใหม่เป็นกุฏิปูนครับผมเพิ่นกำลังจะเริ่มเฮ็ดครับผมก็มีอิฐมีหยังเริ่มเข้ามาแล้ว ถ้าท่านใดอยากร่วมบุญสร้างกุฏิกับ <coughs> ปู่บ้านหนองโพให้ ก็สามารถ โทรมาหาปู่ได้ตามที่เลข โทรศัพท์ที่พระเที่ยงได้ขึ้นหน้าจอให้เนาะครับผมเนาะ ก็สามารถโทรมาได้เด้อครับท่านผู้ชมซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างครับการสร้างบุญทำศีลก็เป็นการสร้างเสริมบารมีให้แก่ตัวเองให้แก่ครอบครัวเจ้าของเนาะครับเนาะ มันบ่ว่าบ่ได้ว่าเออมันสร้างแล้วคือบ่เห็นมีอีหยังขึ้นมามันก็ต้องเห็นอยู่บ่หลายก็น้อยครับผมยังบ่เที่ยงนี่แหละครับยังหลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่เพิ่นก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเพิ่นอยู่เรื่อยๆครับผมเนาะเอาตัวเลขก็ยังบ่เที่ยงเว้าไปล่ะครับผม บนให้วิ่งสามจับคู่ให้ก็คือสามหก สามเจ็ด สามเก้าให้เน้นสามเก้า ล่างให้วิ่งห้า จับคู่ให้ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้าให้เน้นห้าศูนย์ครับผมดับแปดแต่ว่าสามตัวบนนี่ สามตัวบนจะมีสามเก้าหก สามเก้าเจ็ดตัวนี้คือตัวเน้นเด้อครับท่านผู้ชม
เก้าเก้าสามหก
โอ้เก้าสามหก เก้าสามเจ็ดโอ้พระเที่ยงก็ได้เนาะเก้าสามหก
เก้าสามหก
เก้าสามเจ็ดนี่ตัวนี้คือตัวเน้นครับผมแต่ว่าเก้าสามหนึ่งกับเก้าสามเก้านี่ตัวร่องตัวกัน
ตัวเน้นตัวนักเลย ตัวกันหน่อย
ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมขอติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel นาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญการทำบุญทำศีลท่านการสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ครอบครัวเจ้าของนี่เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีครับเฮามีหน่อยกะซอยเฮ็ดซอยสร้างหน่อยก็สามารถโทรมาหาปู่ได้จังค่อยว่ากันจะซอยสร้างต้นตรงนี้จะค่อยซอยจุดนั่นจุดนี้ซอยเล็กซอยน้อยก็บ่ว่ากันครับเนาะสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทก็ดีเบิดครับท่านผู้ชมได้บุญได้กุศลเบิดเนาะเอาพอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขสุขคนเด้อครับไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่ง อ่า
ครับสาธุปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ